แครอทมันฝรั่งนะครับ เตรียมต้มนะครับ ต้มให้สุกแล้วค่อยเอามาผัดนะครับ หม้อใกล้เดือดนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ มันฝรั่งกับแครอทต้มให้สุกครับ หม้อเริ่มเดือดนะครับ เทมันฝรั่งกับแครอทลงไปเลยนะครับ สุกได้ที่นะครับ ยกลงเลยนะครับ มันฝรั่งกับแครอทต้มสุกกำลังดีเลยนะครับ ได้ที่แล้ว เตรียมผัด น้ำมันครับ ผัดเนย กับหอมหัวใหญ่นะครับ หอมไว้เตรียมผัดกับมันฝรั่งแครอทนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ เตรียมผัดมันฝรั่งครับ ใส่เนยนิดหน่อยนะครับ เนยผสมกับน้ำมันนะครับ มันจะได้ไม่ไหม้กระทะ เนยอย่างเดียวร้อนมากจะไหม้ สูตรของผม <laughs> ประยุกต์เอานะครับ มาเริ่มใส่กระเทียม ใส่หอมนะครับ ใส่กระเทียม หอมลงไปผัด ใส่แครอทมันฝรั่งลงไปเลยครับ ผัดคู่กัน ให้กระสุกพร้อมๆกันนะ ลงไปทอดเลยนะครับ สูตรมั่วๆแต่อร่อยสำหรับผม ทอดไปแล้วก็หมั่นคนเอานะครับ ผัดให้เขาไหม้ หอมสุกครับ ผัดจี้เอานะครับ เหมือนเหมือนจี้เอาเหมือนย่างนะครับ ผัดในคล้ายนะมันต้องใส่น้ำมันเยอะ ใส่เนยผสมน้ำมันพอให้เขาหอมครับ จี้เอา พอเขาไหม้สวยนะครับ เดี๋ยวค่อยโรยพริกไทยนะครับ อันนี้ก็โรยได้แล้ว พริกไทยครับ เคล็ดลับให้อร่อยนะครับ ใส่ผงนัวลงไป <laughs> ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ ความเค็ม ไม่ต้องใส่เกลือเท่าไหร่ เกลือเล็กน้อยนะครับ พอให้เขาเค็มนะครับ เกลือเล็กน้อย หอมขึ้นแล้วนะครับ เริ่มไหม้ก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ต่อไปใส่พริกไทยนะครับ โรยพริกไทยเรียบร้อยนะครับ ผัดสักครู่นะครับ ให้เขาหอม ไหม้ไปเลย จี้ให้หอมไหม้ไปเลยนะครับ ส่วนหอมหอมเริ่มไหม้แล้วนะครับ ใช้ได้นะ ผมอ่าใหญ่ไปหน่อยนะครับ หั่นใหญ่ไปหน่อย ที่แรกว่าจะไม่ผัดนะครับ ถ้าหั่นบางๆนี่จะง่ายครับ แต่ผมชอบแบบชิ้นใหญ่ๆครับ เดี๋ยวให้สักครู่หนึ่งครับ ผัดให้เขาไหม้กว่านี้ครับ ให้เขาจี้กว่านี้ก่อน หอมกว่านี้ ใกล้ได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จี้ สีสันสวยพอสมควรนะครับ หอมก็เหลืองแล้วนะครับ เตรียมยกลงได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ สีสันใช้ได้สวยงาม น่าทานครับ ไม่เละมาก เหมือนมันต้มแบบเปลือก ปาดบางๆค่อยผัดนะครับ มันก็ ดีอีกอย่างหนึ่ง แบบนี้ก็สะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ง่ายดี